นี่เขาขึ้นฝั่ง
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม สวนทุเรียนตี้อยู่ปลายดอยของเราเจ้า วันนี้ก็มา เดินชมสวนกับอีป้อคนเก่าคนเดิม ทุเรียนของเฮานี่ก็มีอายุได้ประมาณ 2 ปีครึ่ง
พวง
สวนของเฮาก็จะมี
อ่อนก็มี
ผักผลไม้หลายๆชนิด อันนี้เป็นบักแขว้งหรือว่ามะเขือพวงเจ้า ดกขนาด อันนี้บ่ได้ปลูกนะเจ้า มันขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้เป็นแหล่งต้นน้ำตี้นำมาหล่อเลี้ยงต้นทุเรียน ต้นกล้วย และพืชผักสวนครัวของเฮาต่างๆ ตี้ เป็นแหล่งต้นน้ำตี้ไหลมาจากบนภูเขาเลยเจ้า น้ำนี่ก็มีตลอดทั้งปี บ่เคยเหือดแห้ง บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝน อันนี้เป็นตั๋วกรองตี้เป็นภูมิปัญญาของพ่อล้วนๆเลยเจ้า พอเสร็จแล้วเฮาก็จะทำเป็นตี้กักเก็บน้ำ
ก็จะนี่
เป็นแท็งก์น้ำ แบบนี้สำหรับกักเก็บน้ำเมื่อต๋อนตี้ยามแล้ง หรือว่าบ่ป่อยหื้อน้ำมันไหลทิ้งไหลขว้าง เฮาจะได้นำมารดน้ำพืชผักสวนครัวของเฮา อยู่แบบวิถีคนดอยก็จะต้องมีวิธีกักเก็บน้ำแบบพิเศษเหียน้อย เฮาจะเยียะไว้บนๆ แล้วตังลุ่มก็จะมีต้นกล้วย ตี้เมื่อต๋อนแรกๆ ตี้เฮาปลูกต้นทุเรียนใหม่ๆ ก็วิธีของเฮาก็จะใจ๊วิธีปลูกต้นกล้วยเพื่อเป๋นร่มเงา บ่หื้อทุเรียนเฮาเหี่ยวเฉาต๋ายนั่นเองเจ้า กล้วยก็จะมีทุกต้น ฮู้สึกว่าต๋อนนี้กล้วยจะเยอะกว่าทุเรียนไปแล้ว บางต้นก็จะต้นเล็กพ่อง ต้นใหญ่พ่องเจ้า อันนี้มันต้นกล้วยมันฮู้สึกว่ามันจะเยอะไปหน้อย มันก็เลยจะบัง แล้วก็จะเบียดเบียนสารอาหารของทุเรียน มันก็เลยต้นน้อยๆ ทุเรียนของเฮานี่ก็มีหลากหลายพันธุ์เจ้า อย่างเช่น ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนมูซังคิงพันธุ์กระดุม หลงลับแล สารพัดเจ้า กล้วยก็จะเยอะ ที่นี่บ่ค่อยมีคนจำหน่ายกล้วย มีคนปลูกกล้วย แต่หาตี้จำหน่ายบ่ได้ กล้วยก็จะเยอะ ก็แจกจ่ายเพื่อนบ้านต๋ามประสาคนบนดอย คนบ้านนอกเจ้า บ่เคยขายสักเตื้อ มีแต่แจก สองต้นนี้ก็จะต้นใหญ่กว่าเพื่อนๆ เพราะว่ามันบ่มีอะหยังตี้ไปเบียดบังมันเจ้า
เหนือเขาขึ้นไป
อันนี้เป๋นหมอนทอง ก๋านปลูกทุเรียนนี่จะว่ายากก็ยากเจ้า ต้องดูแลประคบประหงมเมื่อต๋อนแรกๆ เพราะว่ากว่ามันจะรอดนี่ก็ยาก สวนของเฮานี่ปลูกหลายอย่าง บ่ว่าจะเป๋นทุเรียนแล้วก็จะต้องมีโกโก้ตวย เฮาปลูกโกโก้เมื่อต๋อนนั้น ฮู้สึกว่าจะมีคนเอาพันธุ์มาหื้อปลูก นี่โกโก้ผสมกับบะม่วง ตี้หันนี่ต้นโกโก้ก็จะสังเกตใบมันจะสีอ่อน ใบสีเขียวเข้มๆ นี่จะเป๋นต้นบะม่วงนะเจ้า โกโก้ก็บ่ค่อยมีราคา สวนโกโก้นี่ก็ใจ๊เวลาปลูกไล่หลังทุเรียนมาก็น่าจะประมาณ 2 ปี๋ ก็ออกลูกแล้ว เร็วกว่าทุเรียนมากๆ เลยเจ้า นี่ลูกของมัน ต้นนี้จะเป๋นต้นตี้ลูกมันยังบ่สุก ลูกจะเขียวๆ อยู่เจ้า เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆ โกโก้นี่ก็คือโกโก้ตี้เขานำมาสกัดเป๋นผงโกโก้ตี้เฮาชงโกโก้เย็น โกโก้ร้อนอยู่ต๋ามท้องตลาดเนี่ยเจ้า นี่ มีตึงลูกดิบลูกสุก ลูกของมันนี่ก็จะสวยเจ้า เป๋นลีๆ ลูกใหญ่ ยาวๆ ลีๆ ผลของมันเมื่อสุกแล้วก็จะเป๋นสีเหลือง อันนี้เขียวๆ อยู่เจ้า นี่ ต้นนี่ นี่จะมีลูกสุกตวย สีเหลืองๆ นี่คือเริ่มจะสุกแล้ว นี่ก็เป๋นวิถีชีวิตคนบนดอย คนปลายดอยเจ้า ตี้ทำอาชีพเกษตรกรรมเป๋นหลัก ผลผลิตอาจจะราคาบ่ค่อยดีเต้าใด แต่ก็คนตี้นี่ก็จะขยัน เช้ามาก็หุงหาอาหาร มาสวนมาไร่ เป๋นวิถีชีวิตตี้ทำกั๋นมาตั้งแต่บรรพบุรุษเจ้า